อายุ 50 ขึ้นไปต้องรู้จักเด็กหญิงอัญญารัตน์ อดีตดาราเด็กเงินล้านหลังหายหน้าไปเรียนด็อกเตอร์ อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นเยาว์ช่วงยุค 80 นั้นไม่มีใครไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้ สำหรับเด็กหญิงอัญญารัตน์ สุทัศน์ ณ อยุธยา ดารารุ่นเยาว์ชื่อดังในอดีต โดยเธอชื่อเล่นติ๊ก ทั้งนี้เด็กหญิงอัญญารัตน์นับว่าเป็นดารารุ่นเยาว์ที่เมื่อเติบโตขึ้นมาแล้ว มีการศึกษาสูงมีการงานมั่นคง ผ่านงานมาแล้วหลายอย่างเช่น งานกับสายการบิน ทั้งภาคพื้นและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ถึง 5 แห่งยาวนานกว่า 15 ปี เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดให้กับบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายสัญญาณโทรคมนาคม และโรงพยาบาลชั้นนำ โดยเธอจบโทด้านการตลาด เป็นผู้ช่วยคณบดีคณะบริหารธุรกิจสถาบันอุดมศึกษาเอกชน เป็นอาจารย์พิเศษให้กับมหาวิทยาลัยรัฐบาลและเอกชนหลายแห่งในวิชาต่างๆ อาทิ สาขาการบริหารและการตลาดเทคโนโลยีและด้านธุรกิจการบิน ทั้งนี้หลังจากที่เธอได้ฝากผลงานการแสดงเอาไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโอ้กุ๊กไก่ 2522 ที่รักของน้องหนู 2522 โอ้ลูกรัก 2519 และอ้อมอกพ่อ 2519 เป็นต้น โดยตอนนั้นถือว่าดังมากๆ จนแฟนๆ ถึงกับมาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าเธอดังมากจนปัจจุบัน คนที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปไม่มีใครไม่รู้จักเธอ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนชมหน้าปัจจุบันของติ๊กอัญญารัตน์ ที่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาของเธอยังสวย และเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย นอกจากนั้นเธอยังศึกษาต่อในระดับดุษฎีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และความที่มีสายศิลปิน อัญญารัตน์จึงรักการร้องเพลงและดนตรีเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่วัยเยาว์ ติ๊กอัญญารัตน์ได้ร้องเพลงในงานการกุศลต่างๆบ่อยครั้ง ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เช่นภาพยนตร์เรื่องเพื่อนรัก และร่วมอัดเสียงอัลบั้มเพลงสำหรับหนูน้อยเช่นอัลบั้มเที่ยวเขาดิน เมื่อเติบโตขึ้น เธอยังได้เข้าร่วมกับคณะนักร้องประสานเสียงในประเทศอีกหลายคณะ เธอมักไปร่วมเป็นนักขับร้องที่วัดดังในกรุงเทพ เข้าร่วมขับร้องกับคณะนักขับอาสนวิหารอัสสัมชัญบางรัก และร่วมขับร้องในโอกาสพิธีฉลองต่างๆด้วย